เราจะต้องร่วมมือกันต่อต้านอำนาจเผด็จการของรัฐบาล
คนม้งอย่างเราอ่ะจะไปต่อต้านรัฐบาลได้ยังไงพวกเราอ่ะ
มีแค่มือเปล่าเราจะเอาเราไปสู้กับเขาล่ะ
เรื่องอาวุธ เราจะหาให้เอง
ถ้าพคทได้พวกนี้เป็นกองกำลังหลักการดำเนินงานของพวกมันก็จะมีผลและประสิทธิภาพสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชนเผ่าม้ง
พวกม้ง แค่ไม่กี่พันคนคงไม่น่ากลัวเหมือนพวกเวียดนามเหนือหรอกนะครับ
ม้งเป็นนักสู้ที่กล้าหาญ นี่คือข้อมูลจริง ที่พวกเราควรทราบครับท่าน
ผมมั่นใจว่ายังไงเขาก็ต้องเป็นพ่อที่แท้จริงของผมแน่ๆ
มันอาจจะเป็นวิธีการชักชวนให้แกเข้าร่วมขบวนการคอมมิวนิสต์ก็ได้
ทีนี้ทุกคนเขาจะได้รู้กันสักทีไงครับว่าไอ้ม้งคนนี้ไม่เคยที่จะเอาเรื่องส่วนตัวมาก่อนหน้าที่เลย
พี่ไม่อยากให้ยาต้องอยู่ในที่ที่อันตรายแบบนี้
อำนาจมันอยู่ที่ปากกระบอกปืน กับกองกำลัง เรายอมจำนนพี่น้องม้งอ่ะที่ลูกหลานไปตายในสนามรบตั้งมากมาย จะเอาหน้าที่ไหนไปสู้กับเขา
แม้เราจะเหลืออยู่กี่คนก็ตาม เราจะสู้ จนลมหายใจสุดท้าย
สงครามครั้งนี้ แค่คนไทยเข่นฆ่ากัน มันก็แย่อยู่แล้ว